เบนซ์ เอ สองร้อย ตรวจสอบภายใน เติมน้ำยาบ่อย คันนี้เติมน้ำยาบ่อย หารอยรั่ว ตรวจสอบหารอยรั่ว จะถอดกันชนและถอดกันชนหน้า ถอดแผง ถอดแผงหน้า มาดูวิธีการถอดกันชนหน้าครับ วิธีการถอดกันชนหน้า นี่จะมีน็อตเบอร์แปด สองข้างเหมือนกัน ถอดกันชน เบนซ์ เอ สอง สองร้อย เอ สองร้อย เอ ร้อยเก้าสิบ ก็ body เดียวกัน ถอดกันชนนะถอดกันชน ข้างในมีน็อตเบอร์แปด โอ้น็อตยาวเลย เออ น็อตยึดเกลียวปล่อยเบอร์แปด ในรูนี้ ถอดกันชนไปแล้ว จะให้ดูมันอยู่แบบไหนนะกันชน กันชนหน้า อันนี้แผงรั่วนะครับ แผงรั่ว แผงรั่วแผงรั่ว ตอนแรกนึกว่าตู้รั่วเพราะว่าข้างในมันนอกข้างนอกมองไม่เห็น เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ใหม่ครับเบนซ์ เอ สองร้อย ตอนแรกนึกว่า ตู้รั่วนะครับ พอเปิดแผงออกมาเจอแผงรั่วครับ เจอแผงมาเจอแผงรั่วหลายจุดเลยหนึ่งสองสามจุดที่เห็นกันนะครับ เจอสามจุดเติมยาบ่อยคันนี้เติมยาบ่อยครับ ตอนแรกนึกว่าคอยเย็นรั่ว ใส่แผงใส่คานแล้วประกอบไปแล้วครับ ก็อยู่ประมาณนี้ นี่ที่ดึงฝาโปร่ง หัวสายอยู่นี่ หัวสายล่างก็อยู่ข้างล่างนี้ เชือกอยู่ข้างล่างนี้ อันนี้ใส่น้ำอันนี้ใส่น้ำเข้าไป เติมยาเรียบร้อยนะครับถึงลงห้า ลงห้า อันนี้ห้าจุดแปดอันห้าจุดห้า เติมยาเรียบร้อยแล้วครับ เบนซ์ ที เอ สองร้อย เบนซ์ เอ สองร้อยครับ มีปัญหา คือ ตอนแรกก็คิดว่า คอยเย็นรั่วไปเจอแผงเอาแผงก่อนครับคอยเย็นก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาแผงก่อนครับวันหลังเข้ามากันใหม่ ไปเจอแผงคอนเดนเซอร์รั่ว เอาแผงคอนเดนเซอร์ก่อน แต่คอยเย็นข้างในก็รู้สึกว่ามีกลิ่นมี กลิ่น น้ำยาเหมือนกันครับ แต่ว่าเราต้องเอาไปตามจุดก่อน ทำเยอะๆลูกค้า จะว่าเราเปลี่ยนอย่างเดียวครับเอาทีละจุดก่อน เห็นเราคอยแผง เห็นแผงมันมีรอยรั่วสามจุด ครับนี่คือภายนอกกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ห้องเครื่องอยู่ประมาณนี้ เอ สองร้อย เสียงอะไรดัง เสียงหัวฉีดดังเลย เสียงหัวฉีดดังไง คอมเพรสเซอร์อยู่ข้างล่างนู่นนะครับคอมเพรสเซอร์อยู่ข้างล่างนู่นนะ ตัวนี้ถอดคอมเพรสเซอร์ถอดยากมาก โอเค เบนซ์ V สองสองศูนย์ ดี ก็ถอดไปบางส่วนแล้ว ก็ถอดไปเรื่อยๆนะครับถอดไปบางส่วนแล้ว ก็ถอดท่อลมออก รั่วนะครับรั่ว รั่วไม่มีค่าน้ำมันเลย รั่ว ปิดแล้วนะปิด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  มันลวกโอเค คอยเย็นใหม่เนี่ยคือคอยเย็นใหม่ ตัวนี้เป็นฮีตเตอร์ตัวนี้เป็นฮีตเตอร์คือน้ำจะ น้ำคอยไอ้น้ำร้อนมันจะเข้ามาหล่อเลี้ยงข้างในคอยเย็นเนี่ยไอ้คอยร้อนเนี่ย อันนี้คอยร้อนอันนี้คอยเย็น เขาเรียกว่าฮีตเตอร์อันนี้คอยเย็น อันนี้คอยร้อน คอยร้อนฮีตเตอร์น้ำมันจะเข้ามานี่ครับ วิ่งเข้าออก ให้ความร้อน ตัวนี้คือคอยเย็น เป็นคอยเย็นใหม่คอยเย็นรั่ว รั่วอย่างเรียง นี่พร้อมจะใส่ในรถแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อ่า เออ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 โอเค แหวกกับตัวนี้เอา ตู้แอร์อยู่ตรงข้างในนี้เราก็ขึ้นแหวกตัวนี้เอานะ ถอดเบาะหลังออก ถอดเบาะหลังออก พอมันไปติดเบาะ ข้างหน้าติดเบาะแหนบออกไม่ได้เลย โอเค ประกอบแล้วทีนี้ ตัวแอร์ก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ข้างในนี่ นี่ก็เป็นท่อแอร์ เราจะพร้อมจะเติมยาแล้วครับ เบนซ์ วี สองสองศูนย์ สตาร์ทเครื่องแล้วครับ เปิดแอร์ จึงต้องรอแป๊บหนึ่งให้ลมมัน มาช้า
วางบนชั้นน่ะ
ทำไมมาช้าจัง ลมมา
มาเนี่ยมาแล้วเหรอ
มาช้าไม่ทันใจเลย
แต่วัยรุ่นเลยขึ้นมาเนี่ย เปิดตบรถเลย วางวางวางเลย
ลมกว่าจะมาครับเปิดกว่าจะมา เออโอเค แอร์มาช้ามากครับช้ากว่าจะทำงาน ลมกว่าจะมา เออ ห้าองศา